COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวสดุดีบทที่ 51 นะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้ว และบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อพระองค์เท่านั้น และได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระองค์ ดังนั้นพระองค์ทรงชอบธรรมในการพิพากษาและไร้ตำหนิในการตัดสินนั้น แท้จริงข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่ว และข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แน่ทีเดียวพระองค์ทรงประสงค์ความจริงในใจ เพราะฉะนั้นขอทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ในที่ลี้ลับ ขอทรงชำระมลทินจากข้าพระองค์ด้วยต้นหุสบข้าพระองค์จึงจะสะอาด ขอทรงล้างข้าพระองค์และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะ ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินความปิติและความยินดี ขอกระดูกซึ่งพระองค์ทรงหักนั้นเปรมปรี ขอซ่อนพระพักตร์พระองค์จากบาปทั้งหลายของข้าพระองค์ และขอทรงลบความชั่วทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์ และขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ ขออย่าทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ไปจากพระพักตร์พระองค์ และขออย่าทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปจากข้าพระองค์ ขอทรงคืนความชื่นบานในความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และทำให้ข้าพระองค์เชื่อฟังด้วยความเต็มใจ แล้วข้าพระองค์จะสอนบรรดาผู้ละเมิดถึงพระมรรคาทั้งหลายของพระองค์ และบรรดาคนบาปจะกลับมาหาพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากโทษของการฆาตกรรม และลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดีเรื่องการช่วยกู้ของพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงเบิกริมฝีปากของข้าพระองค์ และปากของข้าพระองค์จะประกาศการสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ไม่ทรงประสงค์เครื่องสัตวบูชา ถึงข้าพระองค์จะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว พระองค์ก็มิได้พอพระทัย เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงปรารถนาคือจิตใจที่แตกสลาย ใจที่แตกสลายและสำนึกผิดนั้น ข้าแต่ พระเจ้า พระองค์จะไม่ทรงดูถูก ขอทรงทำดีแก่ซิโยน ตามพระกรุณาของพระองค์ ขอทรงสร้างกำแพงเยรูซาเล็ม และพระองค์จะพอพระทัยในเครื่องสัตวบูชาที่ถูกต้อง ในเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แล้วเขาจะถวายวัวผู้บนแท่นบูชาของพระองค์ จะเห็นว่าในบทนี้นะครับ เป็นตอนที่การขออภัยต่อบาปของดาวิด หลังจากที่เข้าหานางบับเชบา และนาธานผู้เผยพระวจนะได้มาเตือนดาวิดนะครับ จะเห็นว่าบทนี้เนี่ย มีหลายเพลงนำมาแต่งนะครับ ในสดุดีบทนี้ ซึ่งเป็นการเล็งเห็นถึงการกลับใจ การรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของดาวิดกับพระเจ้า ในช่วงนี้เป็นบทที่ดาวิดแต่งขึ้นหลังจากทำบาปที่ใหญ่หลวงหลายด้าน ดาวิดทำผิดทั้งด้านการล่วงประเวณีภรรยาผู้อื่น การฆ่าคน ซึ่งดาวิดรู้ว่าเป็นบาปที่หนักมาก เมื่อดาวิดตระหนักถึงความบาปนี้แล้ว สิ่งที่ดาวิดทำหลังจากนั้นไม่ใช่การหดหู่หรือดำดิ่งกับความบาปหรือปักปำตัวเอง แต่สิ่งที่ดาวิดทำคือการสำนึกบาปและนำสู่การกลับใจที่แท้จริง และดาวิดต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าใหม่ โดยการขอให้พระเจ้าให้อภัย เพราะมีแค่พระเจ้าผู้เดียวที่สามารถยกความบาปออกไปได้ โดยดาวิดรู้ว่าการที่จะให้พระเจ้าพอพระทัยไม่ใช่เป็นการทำความดีลบล้างความบาปของตน แต่สิ่งที่จะทำได้คือการขอการยกโทษบาปจากพระเจ้า การขอการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ และการกลับใจใหม่อย่างแท้จริง การกลับใจใหม่อย่างแท้จริงมี3สิ่งนะครับ สิ่งแรกคือสำนึกต่อบาป โดยการถ่อมใจ ถ่อมใจในการที่เราตระหนักว่าเราได้ทำบาปไปแล้ว เราทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ข้อ2คือการสารภาพบาป คือการขอการชำระจากพระเจ้า โดยเราเชื่อในความรักของพระเจ้า เชื่อในการให้อภัย และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ข้อ3คือการกลับใจจากบาป คือการดำเนินชีวิตด้วยการเริ่มต้นใหม่ โดยเชื่อว่าพระเจ้าได้ชำระเราแล้ว เราตั้งใจจะไม่ทำสิ่งนั้น สิ่งบาปนั้นซ้ำอีก และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปด้วยสันติสุข ย้อนกลับมาที่ตัวเรานะครับ เมื่อเราได้ทำสิ่งต่างๆพลาดไป ไม่ว่าในสายตาของเราจะเป็นบาปเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ให้เราระลึกเสมอว่าพระเจ้าพร้อมให้อภัยเรา ให้เรากลับใจ แสวงหาการให้อภัยจากพระเจ้า ร่วมมือกับพระเจ้าในการหันกลับจากความบาปหรือความอ่อนแอนั้นๆ เพราะว่าพระเจ้าแสวงหาการกลับใจที่แท้จริง แสวงหาท่าทีภายในที่ถูกต้อง เพื่อเป็นเครื่องสัตวบูชาที่พระเจ้าพอพระทัย และชีวิตเรานั้นจะเป็นชีวิตที่สามารถประกาศถึงความดีงามของพระเจ้าได้ โดยการให้คนอื่นเห็นว่าเมื่อเราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า พระเจ้าก็พร้อมให้อภัยและให้ชีวิตเรานั้นถูกสร้างขึ้นใหม่ได้เสมอ ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า เราขอให้เรานั้นจะมีท่าทีที่ไม่ให้ใจของเรานั้นหลงไปในความบาป ให้เราเป็นคนที่กลับใจง่ายๆ โดยการสำนึกเข้าหาพระเจ้า ขอการอภัยและหันหนีจากความบาป และเริ่มต้นใหม่อย่างชื่นชมยินดี ขอให้ชีวิตของเรานั้นนับวันจะเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น มีผลพระวิญญาณอยู่ร่วมกันกับเรา และเป็นชีวิตที่พอพระทัยของพระเจ้า เป็นชีวิตที่สามารถไปแตะและมีอิทธิพลกับคนรอบข้างเสมอ เราขอขอบคุณและอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน